อ่า ตอนนี้ก็ออกมานาเนาะ นาโพนน้ำจ้อยคือเก่าแล้วครับ สิมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวครับ อ่า ไปเบิ่งครับ นี่ครับ ก็ <coughs> เกี่ยวได้หลายเติบบ่แม่นหลายเติบดอก เกี่ยวเกือบจะแล้วแล้ว แต่ว่าสิพามาเบิ่งว่ากว่าจะได้ กว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ดเนาะ กว่าสิได้ข้าวเป็นข้าวเปลือก แล้วสิเอาไปตากแห้งอีก กว่าสิสีเป็นข้าวอีก โอ้ ยากเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาครับ พู้น ขนาดรถเกี่ยวคูโบต้าเพิ่นแรงคักเดะนี่ ร้อยห้าแรงนี่ คันมันแรงบ่ถึงนี่แม่นบ่ได้เลยนี่ มื้อวานมาลงเที่ยหนึ่งแล้วครับ อันนี้แหละ ลงหม้องหนองนี่แหละ เป็นขี้ตม เป็นขี้ตมลงไปรอบเดียว ขี้ตมเข้าไปอัด เอ่อ ล้อยางเพิ่น หมุนลุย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 แล้วก็สิล้มลงบัดนี้ บ่ได้ว่าซั้น เจ้าของ อั่น รถเกี่ยวเพิ่นก็เลยแนะนำให้เจ้าของนาว่า ให้สูบน้ำใส่เด้อว่าซั้น คันสูบน้ำใส่ มีน้ำประมาณจั่งซี้อะ มันจั่งสิล้างล้อ เออ ก็สิความแม่นความเพิ่นอยู่ มื้อวานเจ้าของนาเลยเอาเครื่องน้อยมาสูบใส่แต่ตอนเย็นแล้ว ก็มื้อนี้ก็พอดีเลยล่ะ เท่าที่เห็นนี่ล่ะครับ รถเกี่ยว บ่แม่นว่าเกี่ยวได้ง่ายง่ายเดะนั่นน่ะ ค่อยไปค่อยไปค่อยถอย ถอยแล้วก็เดินหน้า แล้วก็ถอยแล้วก็เดินหน้าจั่งซั้น โยกไปโยกมาจั่งซั้นล่ะครับ ความลำบาก ของทุกคนครับ ไอ้รถรับจ้างเกี่ยวก็ลำบากคือกัน บ่แม่นว่าบ่ลำบาก <laughs> คิดยากคือกันว่า เออ ปานใดจักหน่อยกูสิติดตมบ่น้อ สิหล่มบ่น้อนั่นนะ คันหล่มนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เอาขึ้นยากอีก ขึ้นบ่ได้สุดท้ายก็ต้องไปดึง จ้างแมคโคร เอาแมคโครมาดึงอีก โอ้ย เสียแพงเด้อครับเด้อ แมคโครมาแต่ละเที่ยนี่ก็ อ่า แมคโครนี่มาแต่ละเที่ยนี่ก็ต้องหลายพันนะครับ เสียค่าให้เขา ค่ามาดึงมาลาก เพราะฉะนั้น รถเกี่ยวพยายามที่สุด บ่ บ่ติดหล่มแล้วเป็นดีที่สุดแล้ว คันดินหล่มหล่มจั่งซี้เขาก็บางเที่ยเขา บางเจ้าบางเที่ยบางรถเหมารถรับจ้างเกี่ยวเขาก็บ่มาเกี่ยวเด้อครับเด้อ มายากอยู่ แต่ว่านี่ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน เคยได้ใช้นำกันก็เลยต้องมา มื้อนี้กว่าสิมาก็เกือบเที่ยงแล้ว เฮ้ย อ่าโดน นี่ อ่า พุ่นพุ่นเบิ่งรถแดงครับ รถบรรทุกมาเอาข้าวมารับข้าวเด้อ เจ้าของนาฮะ มารับข้าวอันนี้เพิ่นว่าสิตากไว้ถ้าเป็นพันธุ์ข้าวปลูกว่าซั่นเพราะว่าข้าวมันเม็ดงามสวยดี บ่มีข้าวอื่นปนเท่าใดว่าซั้นอืมสิไว้ถ้าตากแห้ง ตากหลายหลายแดดก็จั่งเอาไป ใส่ถุงไว้แล้วก็ไปไว้ท่า เฮ็ดพันธุ์รอบฤดูกาลหน้า เออครับเที่ยที่ได้เที่ยที่ได้หนึ่งรอบนะนี่ หลายนาทีอยู่เหมือนกันนะ ฮะ เอาไว้อันละ ได้บ่ล่ะปลา พี่เอามาพี่เอามาพี่ เอามาพี่ เอามาแช่ไว้ก่อนปลาคันมันบ่ตายก็แช่ไว้ก่อน ครับเที่ยวที่หนึ่งรอบนี่นี่โดนอีหลีเพราะว่ามันลม ดินเหนียว ลมดีนะมีน้ำนี่น้ำ ซอย หล่อเลี้ยงซอยอั่นล้างตีนให้ขี้ตมออกไปนำให้ขี้ตมบ่ติดตีน ล้อ บ่ติดล้อ ข้าวก็ล้มอีก ดึงยากอีก ค่อยยำเอา <laughs> ค่อยยำค่อยไยเอา คือจั่งคนบ่มีแข้วอยู่ว่าติ อืม ได้เอาปลาตองบ่เดี๋ยวนี้ จุ่มไว้ก่อน กับคือหนึ่งรอบ
เห็นหลายปลาติดหันนี่ โอ้ยใส่แกนั่นเลยไม่กูอยู่บักใหญ่นึงกูเนื้อ
นะ
ตุ่มมันขึ้นเลยเว้ย
ไม่วะ
ไม่เดี๋ยวเป็นอันเป็นอันนั้นอยู่ ปลามันก็หัน ปลามันนี่หลายพวดแล้วหัน
เออ
ว่าเนี่ยแหว่านี่มันมันเป็นไม้อันนั้นไม้อ่อนๆนั่น กันว่าไปพก รถ ของว่าไหนแท้รุ่นนี้
จะสิได้แต่ละรอบ
ยกว่า เราไหม
บ่บ่ เบิ่งมันลมแม่นบ่เจ้าคันบ่คันบ่มีน้ำนี่ เกี่ยวบ่ได้เลย
เหนียวตุยๆดิ
เออ มันสิเหนียวแล้วก็มื่นเลย
เออ
ล้อมันบ่ได้ล้างนำ มีน้ำมันสิมีน้ำค่อยไปล้าง ยังไปได้ส่ำนี้อยู่นี่ อาศัยว่ารถแรงเดะนี่
เออมันแห้ง
แม่นรถรุ่นเก่านี่บ่ได้ อันนี้มันร้อยห้าแรงแล้ว
มันจะดินจำล้อจำล้อป้า
<laughs> ได้ปลาหยังแหน่ว่าหั้น ปลาตองก็ได้เหรอ
ปลาตอยสามตัวสองตัวนี่นะ
เหรอ มีปลาตองยังตกค้างตัวนี่
ปลาตองไหลเนี่ยเหรอ
ว่า
เออปลาตองไหลแต่เอาแต่ มันบ่ได้งุ้มกันงุ้มกันมวนก็ดีอยู่
เออ ปลาตกค้างตัว
น้ำใช้ผู้บาทด้วย
อืม ว่าแล้วเจ้าเบิ่งเอาอิหยังภูมันสูงส่ำใดเจ้าก็คิดเบิ่งเอามันคูณเทียบสิคูณได้ครับ
นั่นแหละ เออ
นี่ระดับ อั่น พื้นเก่านี่ นี่ไร่นา
มันก็บ่ยก
เบิ่งเที่ยสิแต่ละ เที่ยวแต่ละรอบ
รถบรรเทาบ่รถ
เออ รถในหมู่บ้านนี่ล่ะ
มันคือมันหล่อมุนโอ้ย รถไถลงได้อยู่หมองสวย
ไส
เนี่ย
บ่แหล้ว เอารถ อั่น ควายเหล็กเราย่ำเอาเท่านั้นแหล้วส่ำนี้
เออ
เออ
ว่าเดี๋ยวว่า ว่าทำไมช่วยเด็กมันรถ ที่สมน้อย
เออ รถอีส้มลงมา ติดลมอยู่แถวนี้ล่ะนี่
จำเนี่ยบ้านนี้ก็อยู่ตรงได้ยังไง
อืม
คนนี้สู้ออกฝรั่งวะ
ไป
ข้างหลัง ไม่ใช่
จักแล้วบ่รู้จักเขาลูกไผบุ
มามามาขึ้นมายายพาหลานขึ้นมาโอ้
หลานไผบุ
นะ หลาน
ข้างบ่ล่ะ
บอบอบอ
ให้ยายหลายเลยคือ เป็นช่วงดีหลายกว่า
ทำไมเป็นสาวแล้วทำไมให้ยายอุ้มอย่างนั้น เอ้ยเอ้ยลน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 
เออเต็มแล้ว เต็มแล้ว นี่เสียงที่เป็นการเต็มครับ
ได้เท่จักตันเนี่ย
ฮะ
ได้เท่จักตันแต่ระว่างเสียเท่
จักแหล้ว อันว่านี่ในเครื่องนี่น่ะ ตัน ตันนิดๆนี่ละ ตันสอง
สองตันสาม โอ้ยเบิ่งมันแหลนเนี่ยหลอดจำอยู่
อืม
นี่พ่อเลย
จังว่า
เห็นว่าคันมี
มันน่ะใส่ไข่จังมาทำมื้อนั้นมันบ่ไปเลย
เออคันมีน้ำเออ มีน้ำไหลลวงเลย
แต่มันมีน้ำไปบ่ได้แล้วเห็นบ่มื้อนั้นมัน
เออ
อีพวกนักมาแต่ว่าได้อยู่ได้ล่ะไปไหนอยู่ก็มาไปถึงถึงสายทาง
เออ
หลอดจำ
ต้องบอกมันไว้ หนองนี่ต้องมีน้ำอย่างเดียว ห้ามเอาน้ำออก นี่แหล้วมันสิลง มองขึ้นจั่งซี้แหล้ว ขึ้นได้บ่ล่ะ
ได้อีดอกเพราะว่าแต่มันบ่อ่านผู้คนนั้นผู้นั้นเลยอัน
เออ
อันที่สองอันแค่ไปบ่ว่าจะไป
เออ ขี้ตมแบบมื้อวานนี่เนาะ
ยังไอ้เล่ให้เพื่อนกูไว้หาลาที่ธรรมดา
เอออีพวกยังว่าบ่ได้อยู่ได้ล่ะมันมันแม่นแล้วมึงบ่ได้มึงยืนเบิ่งผู้เขาขับเหมือนมันขับมันเลี้ยวบ่ไป
อืม
ไว้นานถ้าเราจะขับอย่างโอ้ย ปาดกับปาดกันยาก
นี่ตายอยู่นี่แหล้วเมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวานตายอยู่นี่แหล้ว คันบ่ บ่มีน้ำเซาเลยแหล้วเออ
มันบ่มีน้ำมันเหนียวแม่นมันบ่ไปเลย
มันเหนียว
ปุยปุยเลยหมุนลุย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 เสื้อที่พวกไปแล้วผมว่าเลย
เออ เออ นี่รถบรรทุกรองแล้วครับ ได้หนึ่งอุ้มว่าซั่น เขาเอิ้นอุ้มหรือเอิ้นหยัง ภาษากลาง เอิ้นอิหยัง ได้หนึ่งถังรถ ประมาณหนึ่งตันสองร้อยห้าสิบกิโล ขึ้นไปตากอันนี้เอาไปตาก ตากไว้ได้เฮ็ดพันธุ์ข้าว เบิ่งบรรยากาศเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน <chuckles> พู้น เมฆ
ไปเย็นคุณว่าไป
เบิดแล้ว โอเคนะครับเนาะ คงสิถ่ายทอดสดได้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับ ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ
เอาเมียให้บักบิ๊ก เอาเมียให้บักบิ๊กมันแข็งมันกินบ่ได้มันอยากเอา หมู่บ้านเกี่ยวกับไปเกี่ยวห้องพญาพง ห้องเกี่ยวถึงพญาพง เขาเข้าใจหรอ